กับคุณแม่เองดีขึ้นไหมคะ
คุณแม่ก็ดีขึ้นตามลำดับค่อนข้างที่จะดีขึ้นเลยแหละใช่แต่ก็เขาก็ยังไม่เหมือนเราอะเนาะเขาก็อยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขายังมีซึมมีแบบซุดมีแบบเหม่อบ้างปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่เราก็ให้กำลังใจกันอย่างเงี้ย
เราให้กำลังใจกันทุกวันเรากอดกันทุกวันค่ะ
เราเป็นห่วงเขายังไงบ้างเพราะเวลาเขาอยู่คนเดียวเพราะปกติก็ต้องมีคนผู้คิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่คืออย่างบ้านไอก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่ก็จะมีน้องมีหลานอะไรอย่างเงี้ยยังโชคดีกว่ายังมีหลานให้ได้เล่นได้เห็นแต่เวลาเขาอยู่คนเดียวอะอย่างเราอะโทษนะคะยังร้องไห้แทบทุกคืนเลย บางทีคือแบบทำงานมันเหนื่อยหรือแบบเราเปิดดูรูปใครถ่ายคู่กับพ่ออะไรอย่างเงี้ยเรายังแบบมาร้องไห้เองเลยอะแล้วแม่ที่แบบอยู่กับพ่อแทบทุกวันอย่างเงี้ยทั้งวันอย่างเงี้ย น่าจะหนักกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เติมพลังกันทุกวันพูดกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเราห่วงที่สุดคือเวลาที่เขาอยู่คนเดียวแล้วเขานึกคิดเงี้ยไอ้กังวล
อืม
หลานๆเป็นยังไงบ้างตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ย
ใช่อย่างตัวเล็กที่1 ขวบที่เคยออกข่าวไปว่าติดโควิดนี่ก็ดีขึ้นปกติแล้วนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่ายาใจให้คุณยายคุณย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดีค่ะ
ล่าสุดเห็นทำธุรกิจไหมคะหรือว่าไงธุรกิจ
ธุรกิจธุรกิจก่อน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ของไอก็มี ร้านก๋วยเตี๋ยว
อา ใช่ไหมหรือว่า
จริงๆแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยพี่แจ๊สเขาไปถ่ายคลิปที่บ้านนะคะก็เป็นการพูดแซวแกมหยอกแกมเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยจนแม่บอกโอ้เดี๋ยวฉันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้แต่ว่ามันเป็นการแบบพูดคุยกันเล่นสนุกสนุก
อ๋อ
ถ้ายังจะให้ทำจริงๆเป็นกิจจลักษณะน่าจะยังไม่ได้ทำตอนนี้อะค่ะ
อืมอืม
ใช่
แต่ว่า
แล้วมันมีเสื้อ
เสื้อคุณพ่อใช่ไหมคะเสื้อคุณพ่อเราเปิดขายนานมากแล้วนะคะแบบ
ใช่ไหม
ประมาณวันเดียวหมดเลยอะ
อืม
อืม
คือแบบ วันเดียวคือแบบหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วงั้นก็ขอโทษทุกคนที่แบบไม่ได้ไม่ทันด้วยอะไรเงี้ยเราไม่ได้ตั้งใจจะเปิดขายเป็นแบบกิจจลักษณะเราเปิดขายเพื่อนำเงินส่วนหนึ่งอะมาทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่พอมันกระแสดีแบบนี้ไม่ลองจะแบบทำจริงจังแบบขายแบบ
ไม่เป็นไรค่ะเอาแค่นี้ดีกว่าไอ้ว่าดีกว่า
ซึ่งเงินก็100,000ที่เราไปมอบอันนั้นใช่ไหมคะที่ได้จากเสื้อเนาะ
ใช่ค่ะอ๋อใช่ใช่ไอ้ก็เอาเงินไปทำบุญ100,000 บาทให้โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์เนาะ
ค่ะ
ที่เขาดูแลคุณพ่อใช่
แล้วเราก็มีลงครัวเองด้วย
ใช่ทำเองทำเองคืออยากทำอะอะไรที่มันทำได้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงหรือเราไม่ได้ไปสุ่มเสี่ยงไปไหนอะไรก็แล้วแต่อะก็อยากช่วยเพราะว่าเราก็นึกถึงตอนที่ครอบครัวเราเจออะอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันย้อนกลับไปเรื่องตัวเองความช่วยเหลือความอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องช่วยเขาก่อนอะก่อนที่เราจะยื่นมือขอความช่วยเหลือจากใครจริงๆ
และ support ดีแบบนี้จะมีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ต่อไปอีกไหมคะในอนาคต
ก็ยังคงเดินสายที่แบบจะทำแบบของเนาะไปช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์อยู่เรื่อยๆอะค่ะยังเลือกที่จะทำกันอยู่
เราแต่ เราเข้าไป เราไม่เข้าไป
เรื่อยๆ
ถามถึง7 ปีบ้างค่ะครบรอบแต่งงาน
อ๋อ
อ๋อ
โอ้7 ปีวันนี้ก็เงียบเหงาแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ
ปกติมันจะต้องฉลองอะไรไหมทุกปี
ค่ะ คืออย่างแบงค์เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใส่ใจและโรแมนติกเนาะอย่างที่เรา
อืม
อะฮะ
รู้ๆกันเขาจะเป็นคนแบบผู้ชายจุกจิกจุกจิกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ปีนี้คือมันไม่ได้ไปไหนเขาก็มีการพูดคุยปลอบใจกันเป็นเรื่องปกติไม่ได้ทางปลอบหรอกเนาะก็แบบเอ้ยวันนี้ปีนี้ไม่ได้ไปนะเดี๋ยวเราไปทบกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
อะฮะปีนี้ก็เลยแบบเรียบง่ายไหมครับ
ใช่เรียบง่ายเรียบง่ายแบบจริงๆเลยอะ
อะฮะ7 ปีที่
แต่7 ปีมันก็เป็นเลขอาถรรพ์นิดนึงเนาะ
อ๋อใช่โอ้ยเธอนี่พอพูดนึกขึ้นได้เลยอะ
มีแบบ อ๋อ
ตายแล้วฉันต้องกลับไปเช็คโทรศัพท์สามีฉันหรือเปล่าเนี่ย
มีอะไรระแคะระคายไหมคะช่วง7 ปีนี้
เอาเอา
ไม่มีเลยอ่ะไม่มีไม่มีไม่มีแบบ
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วไอซ์กับแบงก์ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ยุ่งในเรื่องของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อยู่กันแทบ24 ชั่วโมงเลย
อือฮึ
จะแยกกันก็ต่อเมื่อเธอทำงานคนเดียวฉันทำงานคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม
แสดงว่าเขาไม่มีแบบว่านอกลู่นอกทางเป็นสามีที่ใส่
ยังไม่มียังไม่มี สำหรับไอซ์นะเป็นสามีที่ perfect เลย
อืม
อย่างวันนี้มาครบรอบ7
จริง
ปีเรามีอะไรขอบคุณเขาไหมเพราะว่าเหมือนแบบพี่บททดสอบมันค่อนข้างเยอะที่ผ่านมา
โหเยอะมากก็ขอบคุณเขาตลอดจริงๆแล้วไอซ์ขอบคุณแบงค์ทุกวันเลยอะพูดแล้วแบบ <laughs> ขอบคุณทุกวันเลยว่าแบบหนึ่งเขาคือแบบเหมือนเขาคือผู้นำจริงๆอะ
อืม
ผู้นำในเรื่องของความคิดในเรื่องของการหลักให้เรายืนแบบให้เราเข้มแข็งเหมือนเขาอะ คือถ้าเราล้มไปปุ๊บเนี่ยเขาจะพูดกับเราตลอดว่าถ้าเราล้มคนที่บ้านเราไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
เราต้องยืนให้แข็งก่อนที่จะดูแลคน4 5 6 7 8คนที่บ้านได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
คือเขาจะ cheer up ไอตลอดจะไม่มีการแบบว่าเฮ้ยเธออย่าเป็นอย่างนู้นเธออย่าเป็นอย่างนี้เธอเป็นอย่างนี้ได้เธออ่อนแอได้
อืม
ลุกมาแต่ต้องลุกให้ไวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ขอบคุณสามีนะคะที่ดูแลทั้งเราทั้งคนในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณจริงขอบคุณตลอด
อืม อืม มันเลยทำให้มองอยากมีลูกคนที่สองนะถ้ามันแบบว่า
หนูอยากมีลูกคนที่สองมากเลยอ่ะแต่สถานการณ์แบบนี้หนูเคยแบบทำคลิปหนึ่งที่แบบฟอร์มเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงหลานอะไรอย่างเงี้ยคนด่า <laughs> ก็เลยแบบไม่มีดีกว่า
ทำไมอ่ะ
แบบ
ก็บอกว่าแบบโควิดเยอะจะเอาเวลามาปั๊มลูกกันอีกหรอไม่มีสมองคิดหรือไงเขาเอาเตียงที่ไหนมาให้นอนแบบโอ้
โอ้โห
หนูยังไม่ได้มีเลยอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงๆมันเหนื่อยนะเพราะไอซ์ทำอะไรนิดนึงขยับตัวคนก็ ติดลบไปให้เรามาว่า
คือตอนแรกอะเหนื่อยมากเลยตอนเรื่องคุณพ่อเหนื่อยมากเลยอะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง มองถ้ามองอีกแง่นึงเรื่องนี้มันเบากว่าเรื่องที่เราเจอมากเลยเรื่องของคุณพ่อนี่คือหนักมากนะตอนที่แบบนู่นนี่นั่นคือมันเยอะมากแล้วแบบเราเลยกลายเป็นมองข้ามมองเอ้ยขอโทษค่ะเราเลยกลายเป็นมองข้ามมองผ่านไปเลยดีกว่า มัวแต่มานั่งเอาแบบคำติลบๆอ่ะไอ้ว่าไอ้ประสาทเสียแน่เลย
เราคิดยังไงกับมันคือมองยังไงแบบว่า เชิดใส่มันหรือว่าแบบสนใจอืม
เรา เราไม่ได้รู้จักเขาอ่ะแล้วเขาก็ไม่ได้รู้จักเราแค่นั้นแหละ แค่นั้นเลยจริงๆจริงๆแล้วตั้งแต่เรื่องคุณพ่อแล้วอ่ะ
เคยคิดจะฟ้องอ่ะพวกเนี้ย
ตั้งแต่ที่เอารูปพ่อไปตัดต่อหัวเป็นตัวอะไรเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยคือเยอะมากไอ้เก็บไว้ทุกอย่างเลยอะค่ะแต่ว่า
อืม คือแคปไว้
ไอ้เก็บไว้ทุกอย่างคือไอ้เก็บเพื่อนเก็บ มีแฟนคลับคุณพ่อ
อ่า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 
ส่งมาให้ไอคือเยอะมากด่าครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยคือเยอะมากแต่ว่าเรารู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่า
ถ้าอะไรที่มันยังไม่เหนือบากว่าแรงอะไรที่มันยังพออลุ่มอล่วยได้อะไรที่มันยังพอรู้สึกว่าเรามองข้ามมันไปได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากทำให้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันจะเสียเวลา
อ่ะแล้วเราเก็บไว้ทำไมนะ
เก็บไว้ค่ะเผื่อวันนึงไม่หยุด
อ๋อคือถ้ามันแบบมีมาอีกจุดพีคจริง
อ๋อ อ๋อ ให้หนึ่งให้สองอ่ะ
ใช่คือไอซ์คือใจดีมากๆแล้วคือถ้าแบบไม่หยุดก็ อาจจะต้องเกิดขึ้นแต่เก็บไว้ดีกว่า
ๆอืม
อืมแสดงว่าเห็นเงียบๆหลักฐานแล้วก็เพียบ
เผื่อไว้ เพียบค่ะ เพียบแต่ว่าแบบก็เก็บไว้เฉยๆนะยังไม่ได้ทำอะไรนะอย่าเพิ่งด่ากันนะยังไม่ได้ทำอะไร
เออ
อ๋อแต่แค่บอกว่าเออเตือนไว้ว่าอย่า
เก็บไว้ก่อนใช่
อืม
ถามถึงอีกเรื่องหนึ่งเห็นแบบเจอตังค์ที่คุณพ่อซ่อนไว้บ่อยมาก
เยอะมากค่ะ
ล่าสุดนี้คือเจอใต้เบาะมอไซค์ใช่ไหม
ใต้เบาะมอไซค์อันนี้คือสักพักหนึ่งละ
อ่ะมีล่าสุดกว่านั้นใช่ไหม
สอง คือเจอทุกที่อ่ะเจอแบบแต่ไอ้อะมีความรู้สึกว่าเหมือนตอนที่เราอยู่บ้านกันด้วยกันกับคุณพ่อเนี่ย ทำไมเราไม่ค่อยเจออะไรเลยอ่ะ
อืมอืม
แต่ทำไมพอเราไม่มีคุณพ่อ
อืม
ทำไมเรา ระแคะระคายจุดนี้กันเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็เจอค่ะเจอก็เยอะเยอะมากด้วยอะไร
เบ็ดเสร็จเป็นจำนวนเงิน
เยอะค่ะ
คร่าว
เจ็ดหลักได้ไหมคะ
หลายล้านค่ะ
ๆว้า
อุ้ย
วจริงปะเนี่ย
พอแล้วจริงเดี๋ยวคนด่าหนู
โอ้ กี่จุดทั้งหมดทั้งหมดเลยกี่จุดแบบว่าที่เจอมามัน
แบบ โอ้ย4-5 จุดเลยทั้งหลังรถทั้งกระเป๋าที่เรารู้สึกว่ากระเป๋าอันนี้เก่ามากแล้วแม่กำลังจะเอากระเป๋าใบนี้ไปทิ้งแล้ว
เออ
อุ้ย
พอเปิดดูอันนี้คือแบบโอ้ยมือสั่นเลยอะ
โอ้
เออเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่เป็นพระคีริ้วอ่ะ
คือแบบมันเยอะจริงมันเยอะจริงเดี๋ยวคนด่าจริงๆเยอะเพราะว่าอะไรไอ้เจอเงินพ่อทุกครั้งคนด่าทุกครั้ง
เออ
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่รู้ทำไมด่าทำไมไม่รู้
เอาแล้วพ่อเขาทำไมเก็บไว้ในกระเป๋าอย่างนั้น
คุณพ่อเนี่ยคุณพ่อเวลาเป็นคนชอบซื้อของอย่างเช่นวันเกิดลูกซื้อรถให้ลูกวันเกิดลูกซื้อโทรทัศน์ให้ลูกคือเขาเป็นคนชอบซื้อของชิ้นใหญ่ให้คนเขาชอบซื้อของ
อืม
อืม
ให้ตัวเองซื้อรถให้ตัวเองคือเงินให้แม่ก็คือให้แม่ไปสิแต่ของใช้ประจำวันชิ้นใหญ่ของฉันอะ
อืม
ฉันไม่ยุ่งกับเงินเธอ
อืม
เขาก็จะเก็บไว้ใช้ของเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
ก็
อ๋อ
ถือว่าน้าค่อมเป็นตำนานซ่อนเงินเมียนะ
เฮ้ยหนูพูดได้เลยว่า พ่อหนูนี่สุดยอดจริง
<laughs>
จริงๆเลยเรื่องซ่อนเงินนะหนูก็ไม่คิดด้วยว่ามันจะขนาดนี้
โอ้
ยังคิดว่ายังมีหลงเหลืออยู่ในบ้านอีกบ้าง
แน่นอนต้องมี
โอ้
หนูว่าต้องมีหนูว่าต้องมีเพราะว่าเจอทีละนิดทีละนิดทีละนิดตลอดค่ะ
อืม อืม